เฮ้ย เซ็งจังเลย เฮ้ยเรียนจบมาตั้งวิศวะ ตกงาน ไม่มีงานทำ เฮ้ย ลุงข้างบ้านก็เหลือเกิน สองคน คนหนึ่งก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียว อีกคนหนึ่งก็ทำอะไรไม่เป็น โอ้ย โอ้ยแย่จริงๆนะ เออ เอางี้ดีกว่า เปิดคลินิก รักษาทุกโรค ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทรักษาทุกโรค รักษาไม่หาย จ่ายหนึ่งพัน โอเค ทางรุ่งทางรวยเรามาแล้ว ลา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  เอ๊ะ อืม ค่ารักษาพยาบาลรักษาทุกโรคห้าร้อยบาท รักษาไม่หายจ่ายหนึ่งพัน
เราก็เป็นหมออยู่แล้ว ลองปลอมตัวและแกล้งป่วยไปให้เขารักษา ถ้ารักษาไม่หายก็จะได้เงิน หนึ่งพัน บาทมาใช้ฟรีๆ <laughs> อืม ขอบใจมากสักกลิน ต้องแปลงร่างซะหน่อยแล้ว
ลุย สวัสดีครับ
สวัสดีครับหมอครับหมอครับพอดีลิ้นผมมันมีปัญหานะครับมันไม่ค่อยรับรสอะไรได้เลย
เอ่อคุณไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาลมาหรือยังครับ
ไปมาแล้วครับไปมาแล้วแต่ว่าไม่พบครับ
ไม่พบเชื้อ
ไม่พบหมอ เราเล่นเราเล่นไม่พบเชื้อครับหมอสบายใจได้เลยฮะ
อื ม เอาอย่างนี้เดี๋ยวขอหมอดูอาการนิดหนึ่งนะ
ครับครับลองดูหมอลองดู
เดี๋ยวหมอจะลองจัดยาให้ลองไปทานดูนะอืมลองทานดูเผื่อเผื่อจะหายนะ ทานเข้าไปเลยครับ
คำเตือนระวังผีจับหัว ผีจับหัว ผัวจับ
อืมหมอ ทำไมหมอเอาน้ำมันเครื่องมาให้ผมกินน่ะ รสชาติมันปลาเล่มปลาเล่มเลยอ่ะ
อ้าว เออหมอเขาแสดงความยินดีด้วยนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ตอนนี้ ลิ้นของคุณเนี่ยหายเป็นปกติแล้ว เออถ้างั้นหมอขอเก็บค่ารักษาพยาบาลนะครับห้าร้อยบาทเนาะ โอเคอ่าเชิญเชิญครับเชิญครับ อ่าเชิญครับผมคนต่อไป
หมอสวัสดีครับ พอดีอย่างนี้หมอสมองผมมันมีปัญหา มันหลงหลงลืมลืมจำอะไรไม่ค่อยได้
คุณอีกแล้วเหรอ
อืมใช่ใช่หมอ ดูให้หน่อย
อืม เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหมอจะลองเอายานี้ให้คุณกินดูนะครับเผื่อมันจะหายรอบนึงเนาะเผื่อมันจะหายนะครับอ่ะยานี้ลองกินดู
ยังไงไม่รู้ ครับ อ่าลองดูลองดู เฮ้ยครับหมอ อันนี้มันน้ำมันเครื่องที่หมอให้ผมเคยเคยให้ผมกินนี่
อ้าวโอ้ยินดีด้วยครับผมหมอยินดีด้วยนะอ่าตอนนี้ความจำของคุณเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้ว
ฮะ ทำไมอ่ะ อืม
ถ้างั้นหมอขอเก็บค่ารักษาพยาบาลนะครับห้าร้อยบาท โอเคเนาะอ่ะเชิญครับเชิญครับ คนไข้คนต่อไปเชิญครับ
หมอครับหมอครับตาผมแย่แล้วครับหมอตาผมแย่แล้ว
เชิญคุณตาเข้ามาได้เลยครับ
ตาเข้ามา
แฮ่
ไม่ใช่หมอตาผมเนี่ยหมอตาผมเนี่ยมันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะตาผมกำลังจะบอดใช่ไหม
อ่าคุณใจเย็นนะครับคุณใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะอืม
ครับ มองไม่เห็นเลยอะหมอ
จากที่หมอพิจารณาดูแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ทางเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ รักษาตาของคุณได้นะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวถ้ายังไงหมอจะ จ่ายเงินชดเชยให้คุณ หนึ่งพัน บาทตามที่ได้สัญญากันไว้นะครับ
ดีดีเลยครับหมอดีเลยครับ
อ่าอันนี้ครับอันนี้ค่าชดเชย
ตาผมมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยมัน ฟางไปหมด
รับไว้นะฮะ
ครับครับ เอ้าหมอ นี่มันแบงค์ยี่สิบนี่หมอ
อ้าว ยินดีด้วยนะครับหมอยินดีด้วยตอนนี้ตาของคุณเนี่ยหายเป็นปกติแล้วนะครับเออถ้ายังไงหมอขอเก็บ
อืม ทำไมอ่ะ อืม
ค่ารักษาพยาบาลห้าร้อยบาทนะครับ อ่าโอเคครับ โอเคไหมครับ
อืม
อ่าอ่าโอเคครับถ้าไงเดี๋ยว
อ่ะ ครับครับครับ
วางเงินไว้ที่โต๊ะนะครับแล้วก็
ครับครับ
เชิญได้เลยครับ
อืม อืม อืม